ถ้าเกิดถามว่าทำไมผม โยสิครับผม เอ ไอ เล่นเฮานะครับ ชิวโอเคไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละโอเค เมื่อกี้ไม่มีอะไรจริงๆนะ ถ้าเกิดถามว่าไอ้รูปเบอร์ตัวละครผมกำลังถือเค้กช็อกโกแลตข้างหน้าแล้วแป๊บหนึ่งนะ เอาวะว่าต่อ ปิดเออ ผมถือเค้กอยู่ข้างหน้านี่คืออะไรก็ วันนี้วันเกิดผมเย้ วันนี้วันเกิดผมเย้ เอ้ยทำไมมันโหลดนานจังอะ โอเค จึงใช่แบบสิบสามเปอร์เซ็นต์เอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร จะไป ดูกันว่า คิว แอนด์ เอ ที่ผมทำไว้เมื่อคลิปไมค์ครับเมื่อนานการชาติละ มาก่อนสักที่ไหนล่ะ เมื่อเกือบสัปดาห์เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จะมีใครตอบคอมเมนต์คำถามผมไหม มันกลับมาแล้ว yes um, it's back it's back เอ่อไม่มีใครตอบ คิว แอนด์ เอ คำถามผมอะไรสักอย่างเลยนะครับไม่มีอะไรเลยคืออะไรเดี๋ยว bro what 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 wait man โอเคพี่ชายเขามากดไลค์ผมนะครับแต่เขาไม่ได้มาเขียนคำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับ คือดูคลิปไม่จบแล้วก็ไม่อ่านคอมเมนต์ผมโคตรเยี่ยม โอเคงั้น อันนี้เหมือนเดิมแล้วครับ รู้งี้กดปักหมุดไว้ดีกว่าโอ้ ช่างแม่ง ขี้เกียจปักหมุดโอเค งั้นผมจะให้คุณพวกคุณแก้ตัวแล้วกันนะคนที่อยากถามคำถาม คิว แอนด์ เอ ผมอะ ถามคำถาม คิว แอนด์ เอ ได้มากกว่าหนึ่งข้อแต่ไม่เกินสามข้อนะครับเอาไงได้สามข้อ คือ มันคือแค่นี้ ห้ามเขียนคำหยาบห้ามโอเคเคปครับมันเป็นอะไรไม่รู้ทำให้เออมันตัดต่อไม่ค่อยได้นะครับเมื่อกี้ตอนนั้นคือพูดมั่วเกินเอาง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นกดให้อยู่ข้างบน ไม่สิอยู่กลางหน้าจอไปเลยสามสองหนึ่งปิ้ง
เขียน คิว แอนด์ เอ ได้สามข้อห้ามเกรียนก็พอ
กด subscribe ด้วยไม่งั้นผมจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นโดริโทส